GOOGO ซีรีส์นี้เราจะพาไปตะลุยประเทศญี่ปุ่นกันอีกรอบนะครับ ครั้งนี้เราจะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวในเส้นทางที่ใช้ชื่อว่า Setouchi ครับคำว่า Setouchi นี้มาจากคำว่าเซตโตะบวกกับคำว่าอุจินะครับ โดยเซตโตะนี้มีความหมายว่าช่องแคบ ส่วนอุจินี่แปลว่าทะเลในครับ คือทะเลที่ไหลผ่านระหว่างเกาะฮอนชูกับเกาะชิโกกุครับ เมื่อรวมกันแล้วนี่ Setouchi สำหรับซีรีส์นี้ของเราจึงหมายถึงการเดินทางบนเส้นทางทะเลในนั่นเองครับ เราเริ่มต้นการเดินทางที่จังหวัดยามากุจิ จังหวัดที่อยู่ทางตอนใต้สุดของเกาะฮอนชูนะฮะ โดยจะเริ่มที่เมืองหลวงแห่งปลาปักเป้า จากนั้นก็ต่อด้วยวัดที่มีเจดีย์ที่สวยที่สุดติด1ใน 3 ของประเทศครับ จากนั้นเราจะมุ่งหน้าสู่เมืองอิวาคุงิ เมืองที่มีสะพานเก่าแก่และสวยงามติดอันดับที่สุดของประเทศเลยทีเดียวครับ ออกจากจังหวัดยามากุจิ มุ่งหน้าสู่จังหวัดโอกายาม่าเพื่อแวะซึมซับความสวยงามของสวนคุราคุเอ็นที่ตั้งของปราสาทอีกาดำ ต่อด้วยเราจะพาเพื่อนๆไปล่องเรือชมความสวยงามของเมืองโบราณที่ชื่อว่าคุราชิกิกันครับ ขึ้นเหนือมุ่งหน้าชมการตีดาบซามูไรอันเก่าแก่ และตบท้ายด้วยแวะชมโรงงานเครื่องปั้นดินเผาสไตล์ญี่ปุ่น ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกเลยครับ มุ่งหน้าขึ้นเหนือกันต่อนะครับสู่จังหวัดเฮียวโกะเพื่อชื่นชมความสวยงามของปราสาทนกกระยางขาว ปราสาทที่เรียกได้ว่าสวยติดอันดับ1ใน 3 ของประเทศกันเลยครับ ต่อด้วยเราจะแวะชมโรงบ่มสาเกในเมืองแห่งการผลิตสาเกมาตั้งแต่ยุคโบราณโบราณเลยนะฮะ จากนั้นนะฮะเราจะแวะไปเยี่ยมชมแหล่งพักผ่อนของชาวเมือง kobe ที่ชื่อว่า kobe ฮาร์เบอร์แลนด์กันครับ สุดท้ายนะฮะเราปิดทริปกันที่เกาะอาวาจิ กับแขกรับเชิญพิเศษบนเกาะที่นำความสวยงามของธรรมชาติ มาโอบกอดพวกเราให้ได้จดจำกันอย่างไม่มีวันลืมเลยฮะ ติดตามชม GOOGO ซีรีส์ Setouchi เส้นทางการเดินทางสายโรแมนติกกันยาวๆเลยครับ
โมโมทาโร่ครับ ไปไหนกันต่อครับผม
ว่าไงคะ <laughs> โมโมทาโร่ก็พาไปเที่ยวเมืองเก่าไหนๆโมโมทาโร่ก็มาจากตำนานมาจากอดีตแล้วก็เลยพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่ยังคงแบบ
ครับ ครับ อืม
อนุรักษ์ความเก่าแก่แบบนั้นไว้
โอ
เอ้
ก็คือเมืองเก่า
อ กุ เมืองเก่าค่ะ
คุราชิกิ
อืม
เมืองนี้
พาแบบไปซึมซับบรรยากาศ
นี่อินเลยนะคือชอบมากเลยนะแบบ
ค่ะ
ขนาดเราไปนี่มีฝนนะแล้วก็ช่วงเย็นแล้วยังสัมผัสได้ถึงความเขาเรียกว่าโรแมนติกจริงเมืองเนี้ย
อ่า อืม
แล้วเราได้มีโอกาสเขาเรียกว่าล่องเรือภายในลำคลองกลางเมืองเก่าซึ่งก็อีกนั่นแหละฮะว่าโมโมทาโร่พอมาส่งตัวผมก็จากไป
ใช่
แต่ส่งสาวเขาเรียกว่าสาวญี่ปุ่นแท้ๆนุ่ง
มาคอยดูแลพี่แม็กซัง
ใช่แม็กซังนี่ได้รับการปฏิบัตินะฮะ ก็เรียกว่ามาดูแลพาชมเมืองแล้วก็พาล่องเรือ เป็น moment ที่เราได้คุยกันแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยสาวญี่ปุ่นกับเราเนี่ย ตรงรุ่นแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ
<laughs>
เรียกว่า มีความประทับใจเลยฮะที่เมืองเก่าไปดูกันครับว่าสาวญี่ปุ่นคนนั้นเนี่ยเขาทำอะไรกันนักหนาให้ประทับใจ
อ่า
ก๊อฟครับตอนนี้เราอยู่ที่แต่ว่าชุดก๊อฟครับ
ค่ะ ทำไมคะ
เปลี่ยนแปลงร่างอีกแล้วเหรอ
อ้าวก็เรามาเราก็ต้องอิงกับบรรยากาศอิงกับสถานที่ก็ต้องแต่งตัวให้แบบเหมือนกับสถานที่สิคะ
ทีนี้ก็โมโมทะแต่เร็วมากเลยนะฮะ
แน่นอนค่ะ
แค่ย้ายก็เหมือนแปลงร่างคือตอนนี้เราอยู่ที่เมืองจังหวัดโอยากาม่า
ค่ะ
จุดแรกเราไปสวนมาแล้วอีกจุดที่สองคืออีกหนึ่งไฮไลท์เลยก็คือเมืองเก่าก็คือเมืองคุราชิกิบิคัน
อืม ค่ะ แม
ตรง่นี้เป็นเมืองเก่าที่เข้ามาสัมผัสแรกเลยนะเก่าจริง
ค่ะ เก่าจริง
แต่นี่เข้ากับธีมมากเลย
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวพี่จะไปหาใส่บ้างเมืองเนี้ย มีใจความว่าเป็นเมืองที่เป็นเมืองค้าขายเก่าเป็นเมืองโชกุนเก่า350
ค่ะ
ปีละ
350 ปี
คือเกิดขึ้นในสมัยเอโดะคือเมืองเนี้ยนะ
โอ้ ค่ะ
แล้วก็เมืองเนี้ยก็จะมีคลองพาดผ่านเดี๋ยวจะพาไปขึ้นเรือน้ำใสต้นหลิวโคดังอยู่ข้างทาง
อุ้ยอยากเห็นบรรยากาศนั้นแล้วว่า
เป็นไง เป็นไงโรแมนติกสุดๆเมืองนี้โรแมนติกสุดๆซึ่งร้านค้าที่เห็นร้านรวงก็จะมีอย่างเงี้ยร้านขายของ
สนใจ อื ม
souvenir
ค่ะ
คาเฟ่ร้านอาหารมี เมืองน่ารักมาก
น่าแวะทุกร้านน่าแวะทุกร้านจริงๆ
เดี๋ยวเรา ไปเดินชมกันว่ามันมีอะไรบ้างไป
ค่ะ
สนับสนุนการเดินทางโดย Japan Endless Discovery คุราชิกิบิกันที่สำคัญก็จะเป็นคลองนี่เดี๋ยวเราขึ้นเรือไปชมกันเลยนะ
โอเค ค่ะ ได้เลยค่ะ
นี่เขาเรียกว่า ตอนนี้เราอยู่กลางเมืองเก่าคุราชิกิบิคัง
ค่ะ
ซึ่งเมืองคุราชิกิเป็นเมืองเก่าอย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่นะและที่สำคัญก็ไฮไลท์ก็คือคลองนี้แหละ
อืม อืม
ส่วนที่เป็นคลองเนี่ยคือคลองที่ตัดผ่านเขาเรียกกลางเมืองเลยก็คือกิจกรรมหนึ่งในการเที่ยวเมืองเนี้ยก็คือการนั่งเรือชมวิวนี่ต้องสุภาพตามชุดใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่แต่ชุดนะเขาใส่หมวกนี้นะ
<laughs> จริงๆต้องกางร่มไง
<laughs> นี่คือเอาหมดทุกอย่าง
ใช่เอาหมดทุกอย่าง
ให้อะไรมาใส่ได้หมด
ใส่หมด
โอ้โมโมทาโร่เราเป็นหลายอย่างแล้วกันวันนี้
<laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ในย่านของแบบเมืองเก่าก็ต้องแต่งตัวแบบกิโมโนให้แบบอินแล้วก็ซึมซับกับบรรยากาศแล้วอย่างที่นี่นี่ของเขาเห็นไหมที่ดังก็คือผ้ายีนนี่เขาก็เลยเลือกแบบกิโมโนแบบผ้ายีน
อะไร นี่ไงจริง นี่คือ indigo เลยท่านผู้ชม
ใช่ค่ะสีแบบ indigo เลยจะได้ดูแบบ
แต่งยากไหม
ยากมาก
เหรอใช้กี่คน
ใช้คนเดียวค่ะแต่ทั้งหมดในเนี้ยหนึ่งสองสามประมาณ4ชั้นแล้วตัวเนี้ย top ที่5อันเนี้ยเป็นตัวบนสุดตัวที่5ค่ะ
เหรอ ถึงว่าอ้วนอ้วนขึ้นเยอะคือแป๊บเดียวเลยอ้วนบวมเลยแหละ
มันหนานี่ตรงเนี้ยเขาจับจีบประมาณตรงเนี้ยประมาณ4ชั้นเลยนะ ตอนแรกใส่เสื้อทับไปแล้ว แล้วก็มีผ้ามารอง แล้วก็จับเป็นชั้นๆอีกนะ ผ้ามารองจับเป็นชั้นๆ แล้วก็ใส่
อ๋อ
อีกหลายอย่างอ่ะ <laughs> ทุก detail เลยรองเท้านี่เปลี่ยนหมดเลย
แต่ว่าทุก detail เลยนะรองเท้าถุงเท้า ต้องตามเป๊ะเลยไม่งั้น
ต้องเปลี่ยนเขาตอนแรกก็จะใส่ของก๊อฟบอกไม่เอาเขาให้ถอดหมดเลย
เดี๋ยวจะผิด เหรอ
ก็ใส่ชุดเขา
สวยงามนะฮะท่านผู้ชมนะฮะก็ดูแล้วแบบดูน่ารักไปอีกแบบนะเป็นสาวญี่ปุ่นไปเลยแล้วก็เห็นว่าเป็นเมืองเก่าที่เรานั่งผ่านจะเห็นข้างๆเนี่ยจริงๆเป็นบ้านเรือนนะในสมัยก่อนมันคือโกดังข้าว
สวย ค่ะ อืม อ๋อเป็นโกดังข้าวเหรอคะ
คือชาวไร่ชาวนาเขาจะบรรทุกข้าวมาอย่างเราเนี่ยแหละขนมาแล้วก็มาขึ้นตามโกดังเก็บไว้ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นศูนย์รวมข้าวนี่แหละแล้วเขาก็จะส่งต่อไปเมืองเกียวโตโอซาก้า
อืม ค่ะ อืมเป็นศูนย์กลางการค้าขายคมนาคมในสมัยนั้น
ถูกคุราชิกิเนี่ยก็เลยเขาเรียกว่าเป็นเมืองของโชกุนเป็นเมืองที่มีความมั่งคั่งมากในยุคนั้น
อืม อ่า
เรียกว่า ไฮโซอะ
อ่าแล้วอย่างนี้พี่แม็กก็ต้องเป็นแบบเฟื่องฟู
เศรษฐกิจนี่แบบเยอะมากเลย คิดว่าอดีตเคยอยู่ที่นี่นะพี่นะพี่ต้องเป็นโชกุนที่นี่ใช่เลย
รู้สึกอินใช่ไหม รู้สึกเหมือนแบบภาพแบบ flashback เข้ามาแบบเดจาวูแบบเฮ้ยเหมือนเคยมาที่นี่
บ้านเราหรือเปล่านะ
ออ
อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือข้างทางเนี่ยก็จะมีแบบมีต้นหลิวคอย
ต้นหลิว
ยิ่งเพิ่มความสวยงามให้ของนี้เข้าไปอีกอะ
แต่ที่เนี่ยดูในคลองเขาดีพี่แม็กไฮโซอ่ะในคลองเขาปลายังเป็นปลาคาร์ฟเลย
ครับคือปลาคาร์ฟอยู่ได้จริง
ปลาคาร์ฟอยู่ได้จริงคือน้ำเขาสะอาดมาก
หรือว่าเป็นคิวเฉพาะวันนี้ผมไม่แน่ใจนะ <laughs> แต่ว่ามันคงสะอาดจนอยู่ได้จริงอะ แล้วบ้านเราต้องซื้อมาทำดูน้ำแลน้ำอย่างเดียวเพื่อเลี้ยงปลาคาร์ฟให้ได้
อืมแต่ที่นี่แบบเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยอ่ะ
แต่ที่นี่ก็คืออยู่ตามคลอง ร้านรวงในเนี้ยมันก็จะเป็นร้านมีคาเฟ่
ถ้าประเทศ ค่ะ
มีร้านอาหาร
อืม
มีของร้านขาย souvenir มีร้านพื้นเมืองแต่ว่าใช้โกดังเก่าเนี่ยมาทำเป็นร้านใหม่หมดเลย
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมมาเที่ยวเนี่ยก็จะเดินได้อารมณ์เก่าแน่นอนเห็นความเพราะว่าในร้านนั้นนะที่ใหม่นะพวกหน้าร้านพวกกระเบื้องให้สังเกตนะทีนี้ยืนดูพวกประตูร้านพวกกระเบื้องพวกตาสัญลักษณ์เป็นของเก่าอยู่เลย
ค่ะ ค่ะ อ่า อืมทุกอย่างเก่าคลาสสิกแต่ข้างในแบบเดบิวต์ใหม่เป็นแบบ
อันเนี้ยที่แบบ ใช่ ถูกต้อง
ของขายในสมัยนี้
อนุรักษ์ไว้เลย
ใช่
ビビって興味ないふりしようと好奇心は日に日に上昇ならチェックしに GO Here we go yo 怪し危う島の地味も量。
多分地獄は満杯溢れ出した連中が団体で列をなしてこの世にスタンバイ。奴らの分場所がまず足んない。通りで季節問わず暑いはず。
พี่แม็กเดินไวหนูจ้วงได้เท่านี้ค่ะ
วิ่งโมโมทาโร่
ผมว่าไม่วิ่ง
แฮม
วิ่ง
คุณก๊อฟอดีตโมโมทาโร่ครับมาในเมืองเก่าเนี่ยก็ยังมีเรียกว่า
ค่ะ
museum ของโมโมทาโร่อยู่
ใช่แล้วค่ะ
ที่คุณก๊อฟเล่าไปท่านผู้ชมอาจจะจำได้นะฮะนี่คือเป็นไงที่โผล่มาจากลูกท้อ
ที่โผล่เกิดมาจากลูกท้อเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็จะพาคุณผู้ชมไปดูรอบๆว่าตำนานโมโมทาโร่เป็นยังไง
ไปดูกันมีอะไรบ้างอันนี้คือน้องตอนเด็ก
ค่ะ ตอนเด็ก
นี่ตรงไหนครับ โอ้ ตายแล้ว โมทาโร่เจ้าจงเกิดมาณตอนนี้ แล้วเป็นไงแล้วโอ้โห
คำบังว่า
นี่คือได้รับการสนับสนุน ชุดอย่างเป็นทางการจากที่นี่
ใช่ค่ะได้สปอนเซอร์มาจากร้านนี้เลย
ซึ่งอยู่ในละแวกเมืองเก่านี่แหละ
ใช่ค่ะเรียกว่าใครมาที่นี่อยากอินอยากอะไรเงี้ยนะคะมาเช่าชุดที่นี่ใส่ได้สวยมาก
น่ารักมากน่ารักมากนี่เท่าที่เห็นนะชุดกอล์ฟน่าจะคล้ายๆลายประมาณนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้ามันเป็นเดนิมอันเนี้ยมันก็เดนสี indigo อันนี้เป็นของผู้ชายผู้หญิงนะ
มันเรียกว่ามันได้ความคลาสสิกเหมือนแบบมาถึงจริงๆอ่ะเหมือนมาถึงอ่ะ
นี่ข้างในร้านเข้ามา
นี่
จะเห็นว่านอกจากความเป็นเดนิมแล้วเนี่ยก็ยังมีความหลากหลายเหมือนเดิม อันนี้คิด่ว่าที่บอกว่าแบ่งตามฤดูกาลดอกไม้อย่างที่แจนพูดนะว่า
นี ใช่ก็น่าจะเป็น summer
ถ้าสดใสก็ใส่ดอกไม้เทรนด์ปีนี้เป็นดอกอะไรก็เป็นอย่างนี้เทรนด์วินเทจก็มาที่สำคัญ่
นี
เทรนด์ของปีนี้
เทรนด์ของปีนี้
ซึ่งไม่แปลกใจเพราะว่าทั่วโลกวันนี้วินเทจมา
ใช่ใครมาเที่ยวที่นี่นะคะอย่าลืมต้องเช่าชุดกิโมโนใส่ด้วยแบบเดินเล่นจะได้แบบ น่ารักอ่ะ
สวยมากสวยมาก
สนับสนุนการเดินทางโดย ป๊อกโก Wi-Fi
さてはこの場の皆様へちょいと出ました私よほいほい。
เหมือนเดิมครับ เป็นปกติที่สาวญี่ปุ่นเจอผมแล้วก็ทิ้งผมไปในช่วงเวลาอันสั้นๆนะฮะ ซึ่งก๊อฟได้กลับมาแล้วฮะ กลับมาก็ร้องจะ
ค่ะ ไปกินต่อ
ครับผมมีเรื่องนี้ฮะ ทั้งรูทก็จะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ไปกินที่ไหนกันครับ
ค่ะ ไปกินที่ร้านเก่าของคุณฮอนโดค่ะบ้านเก่าของคุณฮอนโดมาทำเป็นร้านอาหาร
ผมขอชื่อเต็มๆภาษาญี่ปุ่นครับ
ขอโพยได้ไหมคะ
ชื่อเดี๋ยวไปฟังในช่วงแล้วกัน
อ่า
แต่ว่า อาหารเป็นไง
อาหารอร่อยมากเป็นอาหารอิตาเลียนแท้ๆ
แล้วก็
แต่ใช้วัตถุดิบของญี่ปุ่น
เอ้ยอร่อยจริงร้านนี้
อร่อยมาก
ไม่น่าเชื่อว่าเราก็กินอิตาลีมาเยอะ
พนักงานเสิร์ฟสวยด้วยนิโฮนิโฮ
เหรอ
ใช่อยากรู้ไหมคะว่านิโฮหน้าตาเป็นไง
อิตาเลียนนี่อาหารเอาอาหารอร่อยเราดูอาหาร
แต่กล้องยิ้มแล้วไปดูกันดีกว่าค่ะ
そう河内。
แจงครับในวันนี้นี่เรายังอยู่ที่เมืองเก่าอยู่
ค่ะ
อยู่เมืองเดิมค่ะ
อ่า
คุราชิกิ
ชิ โอ
กุราชิเกะ
บิคัง ร้านนี้เป็นร้านอะไรครับคุณธรรมทาน
เป็นร้านอาหารอิตาเลียนค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเป็นร้านอาหารอิตาเลียนที่แบบว่าอยู่ในบ้านแบบญี่ปุ่นแบบโบราณนะคะ
เป็นส่วนเชื่อมต่อจากเมืองเก่ามาเนาะ
ใช่ก็คือเดินมาติดกันเดินมานิดเดียวเองค่ะ
อ๋อ
อ๋อโอเคแล้วก็
แต่จริงๆย่านแถวเนี้ยจะเรียกว่าเป็นแบบโชเต็งไกอะค่ะ
โชเต็งไก
โชเต็งไก
เป็นย่านร้านค้าที่มักจะอยู่ใกล้ๆกับสถานีใหญ่เพื่อให้คนมาสามารถแบบจับจ่ายใช้สอยได้อย่างสะดวกค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้วันนี้คุณแจนพาพวกเราสองคนมาอยู่ที่ร้านอะไรกันคะ
เนาะ
ร้านชื่อยาวนิดนึงนะคะ
ชื่อยาวนิดนึงชื่อภาษาไทยมากนะแจน
ชื่อยาโอ้ ชื่อภาษาไทย
ยังค่ะ <laughs> ชื่อโคบุงค่ะบาลุคิวฮงโดเทค่ะอ๋อ
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าโคบุงค่ะแปลว่าบ้านเก่าของบ้านเก่าสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
อ่าส่วนบาลุเนี่ยเป็นภาษาอิตาเลียน
ค่ะ
บรุ
แปลว่าร้านเหล้า
บรุร้าน
โอ้รวมกัน
อ่า ใช่แล้วคิว
เอาบ้านเก่ากับมีคิวอีก
มีคิวก่อนมีคิวคิวแปลว่าเก่าของภาษาญี่ปุ่น
เขาอีก
ใช่แล้วฮอนโด้เทแปลว่าบ้านของคุณคนฮอนโดค่ะ
โอ โอ้คุณคอนโด
คนอ๋อชื่อคุณคอนโด
ฮอนโดค่ะ
เจ้าของบ้าน
คอนโดคอนโด
ซึ่งก็เป็นเจ้าของร้านนี้นี่เองค่ะ
ค่ะ
เจ้าของร้านเลยแล้วก็เป็นเจ้าของ
ใช่
อ๋อ
ที่สืบต่อกันมาป่ะบ้านเนี้ย
ก็คืออยากบ้านเขาใช่ก็คือแบบเป็นคนมีสตังค์แถวนี้มีบ้านเก่า
ค่ะ อืมมีบ้านเก่าอยากทำอาหารอิตาเลียน
ก็เลยเอามา renovate เสร็จปุ๊บเอา ไวน์ซึ่งเป็นวัฒนธรรมใหม่ที่เพิ่งเริ่มมาบูมในโอคายามะค่ะ
ค่ะ
เออเหรอ
ค่ะ
มาเสิร์ฟให้กับคนท้องถิ่นกินบ้างแต่ว่าก็ไม่อยากให้ลืมวัฒนธรรมที่ดีงามของญี่ปุ่น
อืม
ก็เลย
ค่ะ
ค่ะก็เลยทำบ้านเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนเดิมแต่แบบ modern นิดนึงแล้วก็เสิร์ฟอาหารอิตาเลียนที่มีไวน์อร่อยๆให้
อ่า ค่ะ
เข้าท่านะ
ลูกค้าทาน
อ๋อเขาท่าเขาท่า
ผสมผสาน
ใช่ให้มันเหมือนกับชื่อร้านที่แปลว่าแบบบ้านของคุณฮอนโดเก่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณฮอนโดแต่เอามาทำเป็นร้านเหล้าแล้วแต่เป็นบ้านแบบเก่านะอะไรเงี้ย
ใช่ อ่า เออ โอ้
เราคิดว่า
อืม
เราชื่อว่าร้านอะไรนะคะ
เราชวน เออพอเหอะ พอละแต่อาหารเองก็เป็นอิตาเลียนแท้ๆไหม
<laughs>
เชฟบอกมาว่าก็คือแบบมีปรับบ้างเพราะว่าก็เลือกใช้วัตถุดิบที่มีในญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็คือมีความเป็นอิตาเลียน
อืม
ข้างหน้าเรานี่เป็น starter
เป็น starter ค่ะที่บอ
ค่ะ
อ่า
กว่าใช้หอยแล้วก็ทำเป็น balsamic ซอสครีม
นี่ไง
balsamic ซอสครีม
เป็น ทำเป็นทรัฟเฟิลครีม
อ่
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
โอเคอันนี้คือ
า
ก็
กุ้งทอด
เป็นกุ้งทอดค่ะก็ไว้ให้กินคู่กันอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็สลัดนะสลัด
อ่า
ก็เป็นอันนี้เป็นสลัดแบบสลัดแบวๆนิดนึงอะค่ะ
นี่สไตล์อิตาเลียนเลย เอออิตาเลียน
จะราดน้ำนิดเดียวค่ะเป็นน้ำใส
ค่ะ อืม
แล้วเราก็ลุย starter ก่อนแล้วก็เขาจะเสิร์ฟมาเป็นคอร์สคอร์ส
ๆได้ค่ะ
อ่า
อ่า
มาอีกชุดหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ยังไงบ้างครับ
อันนี้ก็เป็นพิซซ่าค่ะ
แจม
ค่ะ
ครับผมแต่ว่า
พิซซ่าอิตาเลียนแท้
เตาอบเขาใช้เหมือน
เตา
เตาอันนี้ป่ะ
เตาถ่านเลยค่ะเตา
ๆเมื่อกี้เห็นเตามาเป็นบ้องอะค่ะ
โอ
ใช่ป่ะ
ใช
เพราะ
่
้
เรียวๆต้องใช้ฟืนใช้เตาแบบนั้น
ใช่แบบมีการแบบแหย่เข้าหม้ออย่างงี้
จาก
จะหอมกว่าอืม
อุณหภูมิอย่างนั้นนะจะเห็นความเรียวนะชีสนี่แบบถ้าทางยกมานี่จะ
อืมเยิ้มๆค่ะ
เยิ้มแน่
อ
ชีสวัวญี่ปุ่น
ืม
ๆอ่า
อ๋อ
มันไม่ได้นะ
อ๋อชีสญี่ปุ่นอร่อยมาก
คิดเองคิดเอง เออแต่อร่อย
นมอะไรเขาถึง
อันนี้ก็เป็นคือเชฟบอกมาว่าเป็นซาชิมิแต่ว่า
ซาซิมิ
อ่าฮะ
เป็นซาชิมิสไตล์อิตาเลียนเป็นแบบว่าราดซอสด้วยคือปกติถ้าเกิดกินซาชิมิเนี่ยก็ต้องกินกับพวกแบบโชยุกับวาซาบิใช่ไหมคะ
ปลา
โอเค
แต่อันนี้ก็คือทำเป็นซอสสไตล์อิตาเลียนอะไรเงี้ยราดมาให้
อ๋อลุยเลยแล้วกันนะ
โอเคค่ะ
ครับ นี่คือ main course แล้วนะ
เป็น main course แล้วค่ะแต่ว่าเป็นแค่ main course ครึ่งเดียวจานแรก
จานแรก
main course 1.1แต่จุด
มันคืออะไรอะคะ
อันนี้เป็นปลาย่างอะค่ะ
ค่ะ
นะฮะนี่เขาห่อกระดาษมานะแล้วก็เราค่อยคลี่ออกมา
ใช่แล้วก็ นี่
ก็จะเป็นหอยแมงภู่เนาะ
ใช่เห็นบอกว่าเป็นหอยแมลงภู่ฝรั่งเศสเป็นเกลือค่ะคือญี่ปุ่นน่ะจะชอบเกลืออย่างเงี้ยให้มาจิ้มกับของคือเขามั่นใจว่าวัตถุดิบเขาสดคือกินสดๆมันก็อร่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยจิ้มก็จิ้มแค่
แล้วน้ำจิ้มเขาก็ เป็นเกลือ อ๋อ
อืม
แบบเกลือธรรมชาติก็พอที่นี่ถ้าเกิดอยู่ๆบอกขอซอสปุ๊บเขาจะแบบอะไรนะ
คือน้ำลายแล้วอะ อ่า
เอามา
ผม
อ่าอ่ามา
ทำอะไรนะอะไรเงี้ย
งั้นผมขอพวงเครื่องปรุงให้หน่อยได้ไหมฮะ
ไม่
ครับผม
<laughs>
อาจจะได้พวงมาลัยมาแทน
ค่ะเพราะว่าถ้าที่เวียดนามเนี่ยเขาจะกินแบบเอามะนาวบีบใส่น้ำจิ้มแบบผงๆเนี่ย
ครับผมนะ อ่าใช่ เอาไหมล่ะลองสองสูตรไหมล่ะ
อืม ฮะไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวจะผิดธรรมเนียมเขานะ
เดี๋ยวจะผิดธรรมเนียมเรากินแบบสไตล์ญี่ปุ่นดีกว่า
ครับผม
ค่ะ
Main course 1.2 กินนี่ปลาไป
1.2
ค่ะ
แล้ว
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบสเต็กเนื้อย่างค่ะเพราะว่าญี่ปุ่นก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเนื้ออร่อย
ค่ะ
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีจัดกลางปีค่ะ เป็นเนื้อกลางปี
เออ
เนื้อกลางปลี
ทุกๆใช่ทุกๆ3-4 ปีอะไรเงี้ย แล้วพอจังหวัดไหน
เออ
อ๋อ
ชนะปุ๊บก็จะเหมือนแบบขึ้นชื่อเลยว่าแบบนี่จังหวัดเราเพิ่งชนะเมื่อปีนี้ปีนี้มานะอะไร
อ่า
เอาเหรอเอางี้
เงี้ย มันก็ยิ่งแบบนะ
คนไทยเนี่ยก็จะรู้จักมัตสึสกะ
อ่า
kobe
kobe
อืม
อันนี้คือเก่าไปแล้วหรือยังหรือมีแชมป์ใหม่ๆมาบ้างละ
ที่กำลังมาก็แบบพวกมิยาซากิอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ
อ่า
ฮิดะอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ
อร่อยค่ะแล้วร้านไหนสมมติว่าจังหวัดนี้ชนะบ่อย
อืม
เออ
แขวนธงโชว์ว่าแบบนี่แชมป์
แขวนธง
โอเค
ไม่รู้กี่สมัยแล้วอะไรอย่าง
โอ
โอ
งี้
้
้มีการบัฟกันงี้
งั้น ใน
อย่างนั้น
ด้วย
วงการเนื้อก็ต้องอัปเดตกันหน่อยนะว่าเอ้ยเนื้อตอนนี้ใครมาใครม
เลย ใช่ใช่ ใช่ว่าแบบ
อ่
า
แต่ที่ก็พยายามสรรหาจุดเด่นมาเช่นบอกเราให้กินหญ้าแห้งอะไรเงี้ย
า ให้กินอ๋อ
อ๋อ
ใช่
อันนี้ฉันให้กินผักออร์แกนิก
เมื่อก่อนก็จะมี
เออฉันมีนวดฉันมีออร์เคสตราอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฉันเลี้ยงด้วย อ๋อ
งั้นลองเลยเดี๋ยวขออนุญาตบีบมะนาวนะฮะ
ลองเลย หอมหวานมาก พลังมันถึงจริง
งั้น
เนื้อไม่ขาดขอบคุณค่ะ
สัมผัสแรกคือนุ่ม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เคี้ยวง่ายมีกลิ่นหอมของเตา
โอ้แบบ
เคี้ยวย่างมีกลิ่นหอม
ราดมะนาวก็อร่อยนะ
แล้วจะเนื้อนุ่มนุ่มเลย ริโฮริโฮ
รู้สึกว่าตัวเองเป็นโอคามิซัง
ใครอ่ะ
เป็นแต้วไม่รู้
อ๋อจำชื่อได้ละ
น่าจะใช่นะโอคาอะไรคะ อ๋อเหรอ <laughs> อ่ะไม่รู้ว่าขอเป็นแบบโอคามิซังของมาริโอก็ยอมอะ <laughs> ตายละ
ต้องขอเป็นมาริโอก็ได้วะ
ถามกันไหม <laughs> หรือจะเป็นยาย่าดีคุณหมอเลยนะมายุมิอย่างนี้เคยเป็นแบบหัวหน้าซามูไรหรือเปล่าก็ต้องเรียกว่าโซเรียว
โซเรียว
แต่ตอนนี้ก็เป็นโซกลมนะคะแบบกลมมาก
เออนะบวมนะ
<laughs> หน้าไม่บวมตัวบวมเฉยๆ
อ่า